สวัสดีครับเพื่อนครับ มโนกนักเล่าข่าวครับ วันนี้วันที่ 17 ตุลาคมครับ โอ้โห แป๊บๆนะฮะ กลางเดือนละนะฮะ เมื่อวานหวยออก วันที่ 16 นะฮะ ในรอบ 12 ปีฮะ เลขที่ออก 00 เลขท้าย 2 ตัว ในรอบ 12 ปี เพราะว่า เมื่อปี 2555 ปี 55 นะ เคยออก 00 เหมือนกันนะฮะ ปีนี้ปีอะไรนะ 67 ใช่ไหม 2567 ออก 00 ก็ในรอบ 12 ปี ออก 00 นะ ก็ไอคนขายหวยแผงลอตเตอรี่ก็มีเฮ เพราะว่าคนไม่ค่อยซื้อไง 00 ไง น้อยคนจะซื้อนะ ก็เลยต้องเก็บไว้ใช่ไหมล่ะ เก็บไว้ก็โดนเต็มๆเลย 00 ก็ดีใจด้วยนะฮะ คนจนเล่นหวย คนรวยเล่นหุ้น หุ้นก็ดีฮะ เมื่อวานหุ้นขึ้นเยอะเพราะว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเขาประกาศลดอัตราดอกเบี้ย หุ้นขึ้น หุ้นก็เลยขึ้นนะ ก็โอเคฮะ ก็ ประมาณนี้แหละฮะ แล้วก็มีเหตุการณ์อะไรเยอะแยะบ้านเรานะฮะ เมื่อวานก็ 18 ท่านที่ทั้งไปมอบตัว แล้วก็โดนตำรวจควบคุมตัวนะฮะ ตำรวจกองปราบก็ไปจับควบคุมตัว 18 คนคดีแชร์ลูกโซ่ของ The Icon นะ ฮะ บิ๊กเนมคนดังๆก็ไปโดนเยอะ อย่างพี่แซมเราก็โดน พี่แซมก็โอ้ น่าเสียดายนะ ไม่รู้ยังไง เพราะว่าวันแรกแกมาแถลงข่าวคนแรกเลยนะ แกบอกว่าถ้ารู้เหตุการณ์อย่างนี้ผมคงไม่เข้าร่วม แกว่างั้นนะ แต่ว่า มันก็ น่าจะมีความผิดนะ เพราะว่า แกได้เปอร์เซ็นต์ไง ได้เปอร์เซ็นต์เห็น อันนี้ผมได้ข่าวมานะ จริงเท็จยังไม่ทราบ ต้องตรวจสอบอีกทีนึง ว่า คนดังๆเนี่ย อย่างคุณกันเนี่ย เป็นผู้บริหารเนี่ยคุณแซมก็เป็นผู้บริหารเหมือนกัน คุณมินก็เป็นผู้บริหาร ไอ้พวกนี้ก็จะได้เหมือนเปอร์เซ็นต์ไง เปอร์เซ็นต์จาก ยอดขายหรือยอดเงินเนี่ย มันก็เหมือนกับร่วมไง ร่วมกันกระทำความผิดเนี่ยประมาณนั้นฮะ โอ้เยอะฮะ คดีนี้ มันมี detail เยอะนะฮะ ก็ต้องต่อสู้กันไปตามกระบวนการยุติธรรมนะ เพราะว่า ตราบใดที่ศาลยังไม่ตัดสินเนี่ย เขาก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะฮะ แต่ว่า โอ้โห เมื่อวานเขาก็ ไปอายัดทรัพย์สินหมดแล้วนะ อายัดทรัพย์สินหมดเลย ตอนนี้รถหรูๆแล้วทั้งเบลลี่ ทั้งรถฟอร์ด ทั้งฟอร์รารี่ ทั้งนู่นนี่นั่นเนี่ย เขาก็ยึดมาตรงมาแตง โอ้โห ไม่รวยซื้อไม่ได้ครับ ยึดมาหมดแล้ว ก็ไปจอดกันที่สอบสวนกลางโอ้โห อย่างอลังการงานสร้างฮะแล้วก็ไปอายัดที่ดิน ที่เขา ว่าจะสร้างเป็นอาณาจักรไอคอนดิไอคอนเนี่ยนะ ก็ไปอายัดที่ปทุมธานีมาอันนั้นก็มูลค่ามหาศาลเหมือนกันนะมูลค่ามหาศาลเงินเยอะเงินเยอะ แล้วก็คุณพรนี่ก็ที่ไปออกโหนกระแสก็บีบน้ำตาร้องไห้โอ้โหมีคนแซวว่าน้ำตาจระเข้ พรการละคร ร้องไห้บาบาบาผมจะชดใช้ทุกบาททุกสตางค์ หมดเงินผมก็จะทำงานหาเงินมาใช้โอ้โห ดูแล้วน่าสงสารนะคือสร้างเรตติ้งเลยนะมาออกรายการคุณหนุ่มสร้างเรตติ้งเลย แต่มาออกอีกรายการหนึ่งเนี่ยคนละเรื่องนะครับเถียงคอเป็นเอ็นแล้ว โอ้ผมต้องตรวจสอบกันครับ ว่าเจ้าทุกข์นี่มันตัวจริงหรือตัวปลอมเรื่องมัน make ขึ้นมานู่นนี่นั่นประมาณนั้น แล้วก็อ้างว่าสมาชิกเนี่ยมีแค่ 400,000 เอง 400,000 คนจริงๆทนายความพี่เดชาจุกกูเราไปตรวจสอบแล้ว มีสมาชิกไอคอนเนี่ยประมาณ 600,000 คนครับ 600,000 คนนะแล้วคนเสียหายเท่าไหร่อ่ะ ดูเองก็แล้วกันผมว่าโอ้โหมหาศาลเนี่ย คดีนี้เป็นคดีประวัติศาสตร์สุดติ่งกระดิ่งแมวคอยดูฮะผมว่า ไม่รู้เงินจะพอจ่ายหรือเปล่าล่ะเงินเขาแต่ว่าผมว่าน่าจะพอนะเพราะเงินมัน เป็นพันๆล้านอ่ะหลายพันล้านอ่ะเงินอ่ะ เงินเยอะ ก็น่าจะเอามาขายทอดตลาดนู่นนี่นั่นเพราะว่า เฉพาะนาฬิกาหรูของพรนี่ก็800กว่าล้านแล้วฮะ18 เรือนอ่ะ800กว่าล้านแล้วฮะ ที่ดงที่ดินอีกกระเป๋าแบรนด์นงแบรนด์เนมพวก ของแบรนด์เนมทุกอย่างอ่ะเอามาขายทอดตลาดก็เอาเงินมาเยียวยากันก็ว่าไปนะ เรื่องนี้ มันเป็น เรื่องที่ dark เลยอะ หลอก คนที่มีความโลภไง โลภว่าเฮ้ยกูลงทุน 120,000นี่กูจะได้ ทุนกูยังอยู่แต่กูยังได้ค่าแนะนำค่านู่นค่านี่บาแบบ คือคิดน่ะคิดว่ามันจะรวยไง เพราะว่ามีพระองค์หนึ่งอ่ะขออนุญาตเอ่ยนาม พระวชิราอะไรนะวชิระใช่ไหม วอน่ะวอนะวอ ก็เป็นพรีเซนเตอร์มาโฆษณาให้ไอคอนเหมือนกัน ลูกถ้าลูกอยากรวยนะ อยากรวยแบบข้ามคืนนะลูกต้องมาลงทุนที่นี่เลย ไอคอน ลูกมาลงทุนที่นี่ลูกรวยแน่นอน คือโฆษณาเต็มๆเลยเขาก็เอาคลิปมาเปิดมาเผยแบบโอ้โหแบบ เอาง่ายว่าชักชวนคนมาลงทุนเนี่ย ไม่รู้ว่าเจตนาหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะหรือว่าอ่านตามสคริปต์เขาก็ไม่รู้นะชวนคนมาลงทุน ลูกอยากรวยนะมาลงทุนที่ไอคอนเนี่ยลูกรวยแน่นอนในพริบตาข้ามคืน แล้วลูกศิษย์ลูกหาคนที่หลงไหลได้ปลื้มกับพระวอนี่ก็เยอะก็แห่มาดิแห่นางแมวมาดิ เอาเงินมาลงเนี่ย เป็นแสนเป็นล้านเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยฮะ แล้วตอนนี้สินค้าแม่งขายไม่ได้กองเต็มบ้านหมดอายุเนี่ยเยอะแยะไปหมดฮะ วันนั้นได้ยินพี่กบออกมาแถลงข่าวผมฟังแล้วโหปวดตับเลยพี่กบก็เข้าไปอยู่กบไมโครละเข้าไปอยู่ในวงจรนี้เหมือนกัน ก็ หาสมาชิกตอนแรกก็หาสมาชิกนู่นนี่นะบาแบบพอดูแล้วเฮ้ยมันไม่ใช่ว่ะ มันหลอกคนนี่ว่ะมันไม่ใช่แม่แกก็เลยถอยออกมา ถอยมาแล้วแกก็มาแฉแบบ ก็น่าจะเป็นพยานปากเอกได้นะ กบไมโครนะ ก็ว่านไปฮะ ก็ต้องต่อสู้กันไปตามกระบวนการยุติธรรมตราบใดที่ศาลยังไม่ตัดสินนะคุณก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับ ก็ต่อสู้กันไปแต่ว่าเห็นบอกตำรวจเขาจะคัดค้านการประกันตัวนะตอนนี้ยังสอบปากคำอยู่ ได้48ชั่วโมงแล้วก็ส่งฟ้องศาล อาจจะไปประกันตัวในชั้นศาลนะฮะ ถ้าไม่มีพฤติกรรมหลบหนีศาลก็น่าจะให้ประกันตัว มาสู้คดีต่อไป แต่ว่าหลักฐานมันเพียบฮะ คือชักชวนคนมาลงทุนน่ะแชร์ลูกโซ่คือคุณไม่ตั้งใจขายสินค้าไงเอาคนมาลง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 เอ้ยมีเงินเอามาลงเอามาลงลงลงแล้วหัวนี่กินหรูอยู่สบาย โอ้เห็นไหมล่ะ คุณกันที่ผมเคยเล่าอ่ะ กินปูอลาสก้าวันหนึ่ง50,000อ่ะ มื้อนั้นนะ50,000แล้วถ่ายคลิปโชว์อ่ะโอ้ โชว์อ่ะผมก็ว่า ผมบอกตรงนะโชว์โง่มากกว่า ไปอวดเขาทำไมไปอวดเขาทำไมนะมันมีหลักฐานมัดตัวเองชัดๆเลยว่า คนนะไม่มีจะกินนะไข่ลูกหนึ่ง5 บาทนี่ยัง แทบ จะน้ำตาไหลเลยเอามากินกันนะเอามา5 บาทนะกินทั้งครอบครัวเนี่ย ผมเคยนะไข่ลูกนึงเนี่ยผม มาทำเป็นไข่น้ำมาตีตอนผมเรียน เทคโนนี่ผมอยู่หอนะไม่ค่อยมีตังค์ เอาไข่ลูกนึงมาตีใส่น้ำเยอะๆเป็นน้ำแกงอ่ะแล้วก็กินกันหลายคนเลยเพื่อน 4-5 คนอ่ะเราโมกินนะฮะ กินนะเพื่อให้มันอิ่มท้องฮะไปเรียนหนังสือไม่มีตังค์กันนะฮะ มันขนาดนั้นนะ เราไม่ได้มีตังค์เงินถุงเงินถังไงใช่ไหม ก็เก็บมาเล่าครับ ชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านยามดาผมมันจะบาปนะฮะ ออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ มโหนกนักเล่าข่าวสวัสดีครับ ทำมาหากินสุจริตดีกว่าครับ อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาก็ สะสมกันไปฮะ แค่เราไม่เล่นการพนันไม่ดื่มเหล้าไม่ดูดบุหรี่แค่นี้ก็โอเคนะครับกินแค่ข้าวก็พอแล้วครับ สวัสดีครับ